อ่าถ้าเป็นเบื้องต้นเริ่มเล่นไม่จำเป็นต้องแพงครับเบื้องต้นเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องแพงแต่ในขณะหนึ่งที่เราวันหนึ่งที่เราสามารถจับต้องได้
อืม ครับพี่
หรืออะไรได้ก็สมควรซื้อให้มันมากขึ้นเพราะอะไรหนึ่งความคมชัดการจ่ายตังการตัดสินใจมันจะคมมากขึ้นแล้วก็ดูได้ง่ายขึ้นมันจะมี
อืม
basic เลยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยก็เป็น ดี สี่สิบ ธรรมดาทั่วไป
ดีสี่ศูนย์
ก็ตัวประมาณสามพันกว่าบาท
ประมาณประมาณเท่าไหร่ สามพันกว่าบาทนะครับ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ประมาณสามพันกว่าบาทก็คือใช้ได้แล้วอยู่ได้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ประมาณสามพันกว่าบาทก็คือใช้ได้แล้วอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับ
นะครับ อืมลองลองส่องดูนะเฮีย
ได้เลยได้เลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมีอยู่ลองหยิบดูเลย แล้วก็ ถ้าจะแบบลองลงมาใช่ไหม
อันนี้มันยังดูเบอร์เบอร์หน่อยนะ
ใช่แต่ก็ถ้าจะเอาแบบดีขึ้นมาก็เป็นของพี่โทนเลย
ยังดูแบบ
ของพี่โทนเนี่ยแน่นอนเลย
อืม ซึ่งเป็นตัวปัจจุบันที่ผมใช้อยู่
ใช่ของพี่โทนนี่ถือว่า
อ่าอันนี้อันนี้ละเอียดขึ้นนะพี่
ถือว่าดี ดีครับดีเลยแล้วก็ถ้าจะขยับขึ้นมาก็จะเป็นสิงห์ดำ เวทนี้สองหมื่นกว่าบาทเวทนี้สองหมื่นกว่าบาท
โห เหมือนมันมัน warp ได้อะพี่
ครับ
มัน
อันนี้ก็ถือว่ามันก็ถือว่าในระดับหนึ่งที่มันใช้ได้ดีแต่ก็อันนี้
โฟกัส คือระดับที่สุดเลยอะพี่
อันนี้ไม่ถึงที่สุดอันนี้เอพีแอล
ไม่หนึ่งที่สุดใช่ไหม
เอ พี แอล ครับ
เอ พี แอล
ก็จะดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะแพงสุดก็เป็นพวกเขียวขี้ม้าหรือไซส์แรกๆนะครับพวก้นั้นตัวเป็นแสน
โอ
แต่ว่าอันนี้ถ้า gen ของเราอ่ะใช้พวกนี้กำลังสวย
อืมพวกแบบสามสามสี่พันนะพี่
ไม่ได้ไม่เกินตัวเรา ใช่ใช่
ไม่หนักเราด้วย
ก็หมื่นกว่าบาทได้ใช้อย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยอย่างเบียร์ใช้อย่างเงี้ย
อืม ส่วนตัวหลักผมใช้ของ
ไซส์
ใช้
ไซส์ Blue Marine ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าไซส์ Blue Marine เนี่ยก็คือมาตรฐานของ gen เรา
ใช่ครับพี่
ถือว่าเป็นดีที่สุดใน gen เรา
ใช่ครับกล้องสองพาใช่ไหม
ใช่ คือต้องจำไว้ด้วยอย่างว่าถ้าเรามีกล้องที่คมเวลาจ่ายตังค์อะมันตัดสินใจง่ายดูพระได้คมและชัดลึกมาก
อืม จุดใช่ไหม
คือต้องจำไว้ด้วยอย่างว่าถ้าเรามีกล้องที่คมเวลาจ่ายตังค์อะมันตัดสินใจง่ายดูพระได้คมและชัดลึกมาก
อืม จุดจ่ายตังค์ดูนู่นนี่นั่น
ถูกต้องครับนี่คือความรู้เบื้องต้นถ้าเราเรียนรู้ไว้หน่อยอะเราสามารถที่จะไปบอก เอฟ ซี เราได้เราก็แนะนำ เอฟ ซี ได้ในส่วนหนึ่ง
ครับพี่แล้วแบบอ่า
นี่แหละครับ
เอฟ ซี เราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มเริ่มซื้อตั้งแต่กล้องนั้นแบบสองสามร้อย
พันกว่าบาทก็มีพวกนิกอนนิเกิลพันกว่าบาทมี
ใช่พวกนิกอนผมผมรู้จักแคนนอนนิกอนมาก่อนนะ
ใช่ใช่จริงๆมันใช้ได้หมดแหละแต่ถ้าในขนาดนี้ที่เราเราจับต้องได้เราไหวเราก็ซื้อขึ้นมาอีกหน่อยได้
ใช่พี่ ใช่ครับพี่
แต่มันไม่ได้สำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดคือความรู้
นี่อันนี้อันนี้เป็นเริ่มต้นครับ
อ่า ดี สี่ศูนย์
เริ่มต้นดี สี่ศูนย์
ดี ศูนย์
เออ
นี่เบื้องต้นเลย
นี่เบื้องต้นเบื้องต้นประมาณสามพัน
ก็ประมาณสามพันกว่าบาทใช่ครับใช่ครับ ดี สี่สิบ ก็สวยชัดแล้ว
ทันแล้ว
ในระดับเราใช้ได้แล้ว แล้วก็จะมาขยับมาเป็น Blue Marine
ขยับมาเป็นมูลินพี่โทน
Blue Marine นี่ใน gen เรานี่ถือว่าเจ๋งสุดแล้วนะ
เจ๋งสุดแล้วพี่
เจ๋งสุดแล้ว
ถ้าแบบว่าหนุ่มรุ่นใหม่นะ
ครับกิฟเลยชัดเจนนะครับ
ยิบเลยแบบ ชัดเลย
แล้วก็จะขยับมาเป็นสิงห์ดำ
สิงห์ดำแต่นี้แบบ
อ่าสิงห์ดำก็อยู่ประมาณนี้
warp ได้เลยพี่
อันนี้มันก็จะ คือเรียกโฟกัสโฟกัส
warp โฟกัสเลยดูดิ
ใช่
โฟกัสไวมาก
แล้วส่วนนี้ก็จะเป็น เอ พี แอล อันนี้สบายตา
เอมันจะนุ่มนะอันนี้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 เป็นตัวหนึ่งที่ผมผมชอบมากเลยนะ
คมเหมือนกันนุ่ม นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มมากเวลาแบบลงส่องวับเนี่ยไม่ปวดตานะคุณจริงๆนุ่มมาก
ส่องได้ทั้งวัน ส่องส่องได้ทั้งวันครับก็เป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับกล้อง
ฝากร้านนี้ไก่
ร้านฝากร้านร้านก็อยู่ขนส่งสายใต้ใหม่อะ เอซีพลาซ่าสายใต้เซ็นเตอร์
อ่า
ใครว่างก็แวะมาได้เลยนะครับอยู่ทุกวันครับอยู่ทุกวัน
เราจะว่างไก่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ ผมว่าถามเด็กนะดูแลเด็กดีมากเลย
ดูแลดูแลกันดูแลกัน ดูแลน้องๆไม่เป็นไรเอาไปหาความรู้ไปแบ่งกันลูกนะจะได้เดินทางไปด้วยกันเจนเดียวกัน
นะครับ นะครับ
มีอะไรก็แวะเข้ามาได้เลยที่นี่ดูแลให้ทุกทุกอย่างกันอยู่แล้ว
ก็โอเคครับสำหรับวันนี้มาขอข้อมูลเรื่องกล้องครับนะไม่จำเป็นต้องแพงกล้องปกติเราใช้กล้องร้อยสองร้อยก็ได้
ใช้ได้สองร้อยก็ใช้ได้ถ้ามีความรู้
ใช่แต่อันนี้มันมันจะคมกว่านะครับผมนะไม่จำเป็นต้องใช้หมื่นสองหมื่น
ใช่ ตัดสินใจง่าย ตัดสินใจง่ายมาก
นะครับ มันก็อยู่ที่คน ด้วยนะครับผมนะนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะ
ก็ต้องขอตัวไปเท่านี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากฝากฝากไว้ในช่อง